ได้บารมีเกจิเก่า เลี้ยงดูวัด นะ อย่างหลวงปู่ทิมเห็นไหม วัด ละหารไร่นั่นท่านก็นะบารมีท่านก็ไม่ธรรมดาเห็นไหมล่ะ แล้วก็ไม่ธรรมดาเปล่านะครับชื่อเสียงของท่านบารมีของท่านยังแผ่ ไปถึงลูกศิษย์ลูกหาไปถึงนะวัดวารามต่างๆอีกเยอะเลยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยอง วันนี้ทำไมผมถึงต้องเอ่ยถึงหลวงปู่ทิม นะเพราะวันนี้เนี่ย เป็นวัน ที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ครบ 142 ปีชาตกาล คือ 142 ปีท่านเกิดเนี่ยนะครับนะมีตัวเลขให้ท่านนะนี่มีตัวเลขให้ท่านอยู่นะจดไปแล้วกันถ้าใครอยากจะจดนะครับนะวันนี้ ไม่ต้องจดก็ได้วันที่ 16 เนี่ยนะครับ142 ปีชาตกาล นะในวาระปีพ.ศ. 2422 ถึง 2564 พระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง เจ้าตำรับพระขุนแผนพายกุมารและพระกริ่งชินบัญชรอันลือลั่น ท่านเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์ดังบ้านค่ายระยองนะครับ วันนี้ เป็นวันคล้าย วันเกิดของท่าน 142 ปี นะชาตกาล นะครับขอบารมีหลวงปู่ทิมปกป้องคุ้มครองทุกท่าน ขอให้เปิดประตูดวงเฮงเฮงรวยรวยเป็นมหาเศรษฐีในวันนี้ทุกท่านทุกคนเลยนะครับนะ ขอบารมีหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมนะนี่ฮะ นะหลวงปู่ทิม ทุกวันนี้ บารมีของท่านก็ยังแผ่ไพศาลไป ทั่ว นะครับนะเรามาดู ลูกอมกันหน่อยฮะนะลูกอมนี้เนี่ย ท่านรู้ไหมผมได้แต่ใดมา หลวงพ่อสนั่น ท่านมอบให้ หลวงพ่อสนั่น นะนี่ฮะ ท่านอยู่อ่างทอง นะ นี่คือ ลูกอม นะครับ มีบารมีของหลวงปู่ทิม นะในลูกอมนี้ด้วยนะครับลูกอมเนี้ยท่านจะเห็นนะครับว่าถ้าลูกอมสายพายจริงๆเนี่ย สายพาย นะท่านสังเกตนะสายพายเนี่ยลูกอมฮะพอสายพายเนี่ยท่านจะเห็นสีเขียวฮะ นะสีเขียวเนี่ยขึ้น นะสีเขียวขึ้น เขาเรียกว่าเขียวมรกตจับตามลูกอมเนี่ย ท่านเคยเห็นไหมฮะเคยเห็นสรีระสังขารของเกจิ บางรูปนะครับแล้วหลายรูปท่านจะเห็นนะบางรูปเนี่ยเขียวมรกตไปทั้งองค์เลย นะออกมาเขียวมรกตไปทั้งองค์เลยเขียวขึ้นทั้งองค์เลย นี่คือนะ สายพรายเนี่ยนะครับหรือว่าเนี่ยก็ จะมีส่วนผสมอะไรลักษณะแบบเนี้ยนะครับนะนั้นจะออกเขียวนะเขียวคามเขียวขึ้นแบบเนี้ยนะเขียวมรกตแบบเนี้ย เนี่ยครับ อันนี้นะครับสำหรับใช้ในการเป็นมวลสาร ในเรื่องของนะวัตถุมงคลพระขุนแผนอันเนี้ย นะครับ นะ เวลาที่สร้างพระขุนแผนนะครับคุณแดงก็จะเอาตรงเนี้ยไปผสมฮะนะไปผสมนะครับนี่นะการผสมเนี่ย การผสมมวลสารนะครับไม่ต้องใช้เยอะ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับนะก็เหมือนที่ผมบอกอ่ะนะน้ำมนต์อ่ะ นะน้ำมนต์เวลาที่ท่านไปเอาน้ำมนต์มาอาบเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปเอามาโอ้โหไปเอามาตั้งเยอะแยะเพื่อมาอาบนะคุณเอามานิดเดียวก็พอแล้วก็มาผสมกับน้ำแล้วก็อาบเขาเรียกว่าหัวเชื้อ นะเรียกว่าหัวเชื้อนะอย่าไป โอ้โหไปเอาน้ำมาเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับ ไม่ต้องครับเอาแค่หัวเชื้อก็พอนะครับ นะเอาแค่หัวเชื้อก็พอ นะพูดถึงหลวงพ่อสนั่นวัดกลางราชครูท่านโอ้โหสุดยอดมาก ท่านเก่งนะ ท่านเก่งมากๆหลวงพ่อสนั่นเนี่ย ผมไปหาหลวงพ่อสนั่นหลายหนนะครับบารมีท่านไม่ธรรมดานี่ชาวต่างประเทศมา ตอนนี้เข้ามากันไม่ได้เดี๋ยวเขาเข้ามาก็ต้องไปหาหลวงพ่อสนั่นวัดกลางราชครูนะฮะอยู่อ่างทอง เวลาไปอ่างทองเนี่ยท่านจะเห็นพระองค์ใหญ่ นะครับอยู่ นะแล้วก็เลยไปหน่อยก็จะเป็นวัดของหลวงพ่อสนั่นวัดกลางราชครูหลวงพ่อสนั่น ท่าน มีความเลื่อมใสศรัทธาในหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามากเลยนะครับ ท่านเก็บเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่สุขไว้เยอะมากวัตถุมงคลหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับใครเอาวัตถุมงคลหลวงปู่สุขไปหาท่านเนี่ย ท่านเก็บไว้หมดฮะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านทำถึงขนาดทำเป็นห้องเก็บวัตถุมงคลของหลวงปู่สุขกันเลยฮะ มีอะไรที่เกี่ยวพันผูกพันกับหลวงปู่สุขท่านเรียนตำรับตำราของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อสนั่น ท่านดูฤกษ์ผานาทีได้ดีมาก ใครจะอาบน้ำมนต์เนี่ยนะคือถ้าใครมีดวงไม่ดีนะครับมีอะไรในชีวิตติดขัดหรืออะไรยังไงเนี่ยนะไปหาท่าน แต่ว่าท่านยังไม่อาบให้เลยนะครับท่านต้องดูก่อนนะดูดวงดูเลขผานาทีดูอะไรแล้วจะมาอาบเมื่อไหร่ท่านจะนัดให้มาอาบนะครับท่านจะอาบให้ ไม่ใช่อยู่ๆนะไปบอกท่านอาบน้ำมนต์หน่อยอาบน้ำมนต์หน่อยไม่ได้ฮะนะท่านต้องดู นะท่านต้องดูเนี่ยครับนะหลวงพ่อสนั่น วัดกลางราชครูอ่างทองนะใครยังไม่รู้จัก หรือใครรู้จักแล้วอยาก จะไปหาท่านอีกก็ไปกันได้นะครับวัดกลางราชครูท่านเมตตามากองค์นี้ นะเมตตาจริงๆนะครับเป็นพระที่ นะ คือเจอได้ตลอด นะไปก็เจอได้ตลอดท่านก็ให้เข้าพบแล้วเรือนนะเรือนกุฏิเนี่ย ของที่วัดเนี่ยผมว่าเป็นเรือนเก่าคล้ายๆกับทุกที่ที่ต้องอนุรักษ์ไว้นะวัดวารามต่างๆเนี่ยผมชอบเนี่ยนะกุฏิในลักษณะแบบนี้ต่อไปจะไม่เหลือแล้วนะ เขาเรียกว่าหมู่สามัคคี นะผมเรียกเองนะกุฏิหมู่สามัคคีก็คือว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ย นะเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาทำศาลาการประเรียนเนี่ยทำศาลาเนี่ยนะครับเขาจะโอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยพื้นเนี่ยนะเป็นไม้เนี่ยนะเขาจะขัดเงาอย่างดีเลยนะ ลง เทียนลงอะไรนะโอ้โหลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยแหละนะเงาแวบเลยสำหรับให้ พระเนี่ยมาสวดมนต์ตรงกลางนะฮะสวดมนต์แล้วเวลาที่ชาวบ้านมาเนี่ยก็จะมากันตรงกลางเนี่ยนะมาสวดมนต์นะมาถวายเพลพระมาฟังธรรมกันอยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะ ทำไมมาอยู่อย่างนี้นะรอบเนี่ยรอบอ่ะเป็นกุฏิทั้งหมด นะเปิดเข้าไปก็เป็นกุฏิเป็นกุฏิเป็นกุฏินะเป็นห้องห้องห้องแต่อยู่ในโซนเดียวกันทั้งหมดแบบเนี้ย เขาจะเวลาที่นะเวลาที่จะลงทำวัดลงอะไรเนี่ยก็จะพร้อมฮะ นะทุกองค์ก็จะออกมาแล้วก็มาพร้อมกันตรงเนี้ยไม่เหมือนปัจจุบันเนี่ยนะครับเรียกกันยากฮะ เวลาที่จะลงจะหาเนี่ยกุฏิบางกุฏินี่อยู่ไกลเลยนะ อยู่ไกลแล้วปิดกุฏิเงียบเลยนะเรียกกันก็ลำบากนะต้องให้เด็กเนี่ยไปเคาะกันนะเดี๋ยวนี้ไม่มีปัญหาไอ้เมื่อก่อนไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเขา นะเป็นหมู่อะนะเป็น กุฏิหมู่เปิดไปก็เจอเปิดไปก็เจอเปิดไปก็เจอก็เป็นห้องแบบเนี้ยนะครับก็ยังมีหลายวัดที่เป็นอย่างนี้นะท่านไปดูฮะมีหลายวัดที่เป็นอย่างนี้นะอย่างของวัดของมาบตาพุธก็ยังมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมไปเห็นอีกที่หนึ่งวัดบางน้ำวนก็เป็นอย่างนี้ฮะ วัดเนี่ยหลวงพ่อสนั่นวัดกลางราชครูก็เป็นอย่างนี้ฮะ ผมบอกว่าอย่างนี้เนี่ยนะมัน นะคือดีมากนะครับ ถ้าเราเอาวัดยึดโยงลักษณะแบบนี้ไว้นะครับ คือให้ทุกวัดเนี่ยมีในลักษณะเป็นแบบเนี้ยผมว่านะได้เรื่องของความสามัคคีในหมู่คณะด้วยนะครับ ในหมู่สงฆ์เนี่ย ไม่งั้นเนี่ยก็ตัวใครตัวมันนะฮะนะเดี๋ยวนี้บางกุฏิก็ตัวใครตัวมันนะฮะ นะก็กุฏิอยู่นะสร้างหลังนู้นหลังนี้หลังนั้นก็ตัวใครตัวมันหมดนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงด้วยนะเวลาตัวใครตัวมันเนี่ย นะเพราะว่าจะต้อง มีหม้อไฟมีนะมีน้ำมีอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหมู่อย่างเนี้ยก็ไฟก็เดินนะ แล้วก็ อยู่ตรงนั้นนะครับ นะ ผมว่าอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่นะใครจะไปหาหลวงพ่อสนั่นวัดกลางราชครูก็ไปกันได้นะครับที่อ่างทองครับ เอ๊ะผมได้ดาวแล้วเหรอ นะได้ดาวแล้วนะ คุณวรพจน์สวัสดีครับอาจารย์พันเอกสุภาพสวัสดีครับคุณไก่สวัสดีครับอาจารย์จิรยุสวัสดีครับอาจารย์วันนี้วันดีครับ วันรวยครับนะรวยนะคุณนัท พระสายเวทบ้านเราของจริงเลยนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นะคุณมานะเพชรรอสวัสดีครับอาจารย์คุณอำนวยกราบ สวัสดีครับอาจารย์ขอนแก่นชัดเจนครับนะนี่อยู่ขอนแก่นนะฮะ คุณชัยวัฒน์สวัสดีครับอาจารย์ FC จากเวียงจันทร์สปป.ลาวไม่ได้เข้ามารายการ 2-3 วันครับติดภารกิจไม่เป็นไรครับนะว่างแล้วค่อยเข้ามานะครับคุณสายฝนสวัสดีครับคุณตีอมเลตสวัสดีครับอาจารย์คุณวาสนาสวัสดีครับคุณอุทัยสวัสดีครับช่างนายบ่อทองสวัสดีครับคุณวีผมคนเมืองเพชรครับนี่นะคนเมืองเพชร นะผมเนี่ยผมคนเมืองชนแต่ว่าผมก็นะมีญาติเป็นคนเมืองเพชรเหมือนกันนะนั้น เดี๋ยวนะครับ อ้าวหายไปไหนเลย เดี๋ยวนะ นะคุณวีรชาติสวัสดีครับคุณมีมิสวัสดีครับอาจารย์รัชตะเบสสวัสดีครับอาจารย์ คุณเอกลักษณ์ สวัสดีครับคุณวรกิจสวัสดีครับอาจารย์ FC สระบุรีครับคุณสมศรีสวัสดีค่ะอาจารย์คุณนัทหลวงตามหาบัวละครับอาจารย์สายธุดงค์ในยุคปัจจุบันนะครับหลวงตามหาบัว นะฮะหลวงตาท่านเป็นสายปฏิบัตินะฮะแล้วเป็นท่านสายปฏิบัติเนี่ย จริงๆหลายท่านเป็นนักเทศนะ แล้วเทศเนี่ยเก่งแล้วฟังง่ายอ่ะฟังแล้วได้ประโยชน์นะ คนเนี่ยจะไปหาแล้วก็ชอบในการฟังเทศจากท่าน นะบางรูปเนี่ยอย่างหลวงตามหาบัวเนี่ยเทศเก่งแล้วมีอีกหลายรูปนะแถบอีสานเนี่ยที่เทศเก่งๆเนี่ยนะฮะ คุณชัยยาสวัสดีรายงานตัวครับผมคุณวีรวัฒน์สวัสดีครับพันเอกสุภาพหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองก็เหมือนกันฮะไม่ทำต่อวัดเงียบเลยไม่เหมือนตอนท่านอยู่ฮะเห็นไหมฮะคุณเจี๊ยบ ส่งดาวแล้ว35ดวงโอ้ยผมนึกว่าใครคุณเจี๊ยบนี่เอง นะคุณนัทหลวงปู่สวงคนศรัทธามากเยอะมากครับอาจารย์แต่เซียนพระไม่มีพูดถึงบ้างเลยนะคืออย่างนี้นะครับว่า วัตถุมงคลของหลวงปู่สวงจริงๆเนี่ย นะครับมันก็ไม่ได้พีคมากมายนะครับแต่ว่าความที่เขาชื่นชอบในองค์ของหลวงปู่สวงเพราะหลวงปู่สวงเนี่ยท่านเป็นพระที่ไม่เอาอะไรเลยฮะ ไม่เอาอะไรเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะ เป็นพระที่ไม่ยึดติดไม่เอาอะไรเลยแบบ เป็นพระบ้านๆ จนมีหลายๆคนนะบอกว่าพระอย่างเนี้ย เป็นอรหันต์พระอย่างนี้บางคนบอกเพี้ยนนะฮะ คือมันอยู่ที่มุมมองของคนนะครับมุมมองของคนว่านะเวลาที่คนเราเนี่ยเห็นไหมฮะคนเราเวลาที่ไม่เอาอะไรเลยเนี่ยเดินผ้าขาดไปอะไรไปเนี่ยอยู่ที่นู่นก็ได้ที่นี่ก็ได้บางทีเขาหาโอ้ อันนี้บ้าไปแล้ว นะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะคือคนเราบางทีมันมองมันก็มองมุมลบแต่เขาไม่อยากเขาไม่เอาอะไรอ่ะชีวิตนี้นะไม่เอาอะไรเลยอะไรแบบเนี้ย ก็หาว่าสติไม่ดีละบ้าแล้วอะไรแบบเนี้ย หลวงปู่สวงท่านก็ไม่เอาอะไรเลยนะครับไม่เอาอะไรเลยจริงๆแล้วคนก็ชอบอ่ะ ชอบหลวงปู่สวงมาก เพราะถือว่าพระที่ไม่เอาอะไรเลยว่าวัดปฏิบัติแบบนี้นะครับแบบสมถะแบบนี้เนี่ย แต่ทีนี้ว่า ด้วยวัตถุมงคลสมัยเมื่อก่อนก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายแล้วก็ไม่ได้มีเซียนไปสร้างแบบเป็นจิตจลักษณะนะครับวัตถุมงคลของท่านก็เลยนะเซียนก็ยังไม่ตอบสนองกันมากนะครับ แต่ถามว่าเขาเล่นไหมเนี่ยบางรุ่นเขาก็เล่นแต่ก็การตอบสนองไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับไม่เหมือนหลวงปู่หมุนนะ หลวงปู่หมุนเนี่ยการตอบสนองของวัตถุมงคลเนี่ยดีมาก หลายหลายพิมพ์หลายเนื้อราคาแตะหลักแสนหลักล้านนะครับของหลวงปู่หมุนนะฮะอันนั้นเนี่ยการตอบสนองของเซียน ดีมากนะแต่ว่าถ้าเราเอาแบบนี้เราแยกกันหน่อยเนี่ยให้เห็นชัดๆไม่จำเป็นต้องให้เซียนพระไปตอบสนองเยอะนะครับแต่ให้คนศรัทธาเยอะเนี่ยผมว่าก็อย่างนี้ก็เป็นความเด่นของหลวงปู่สวงครับ นะความเด่นของท่านนะครับนะก็ถ้าความเด่นของท่านเป็นอย่างนี้คนกลุ่มเนี่ยกลุ่มที่ชื่นชอบวัตถุมงคลก็จะไปหาหลวงปู่หมุนนะคนที่ชื่นชอบแนวของหลวงปู่สวงก็ไปกราบไหว้ขอพรหลวงปู่สวงไปนะไปกราบสรีระสังขารของท่านไปขอพร นะครับอย่างนี้ฮะ แบ่งได้ครับไม่เป็นปัญหาฮะไม่เป็นปัญหายังไงหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนก็อันดับต้นๆล่ะครับ นะอันดับต้นๆตอนนี้เนี่ยถ้าไปพูดถึงนะถ้าขับรถไปแถว นะอีสานใต้ไปก็ต้องเจอฮะต้องเจอหลวงปู่สวงยังไงก็ต้องเจอฮะเจอป้ายเจออะไรเจอ มีความรู้สึกว่าท่านคือ หนึ่งเดียวตอนนี้นะครับที่ได้รับความ ชื่นชอบ นะในคนจำนวนมากเนี่ยนะ หลวงปู่สวงนะครับ สน.เซอร์วิสสวัสดีครับคุณนัทพระอาจารย์ตึงวาจาสิทธิ์ วัดหลวงพ่อปากแดงฮะ พระอาจารย์ตึงท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดนะ นครนายก พระอาจารย์ตึงเนี่ยยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยดังมาก ดังมากดังจากบารมีของหลวงพ่อปากแดงและตัวท่านเองด้วย ตัวท่านเนี่ยเป็นพระ คือเป็นพระที่จะบอกว่าเป็นพระ พัฒนา ท่านเก่งแล้วก็เป็นท่านก็มีวิชาในการร่ำเรียนมาเหมือนกันนะครับนะหลวงพ่อตึงเนี่ย นะวัด หลวงพ่อปากแดงฮะ อยู่ที่นครนายกนะองค์นี้ ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยโอ้คนไปวัดกันเยอะนะ แม่น้ำหนึ่งเนี่ยเทียบไม่ได้หรอกเมื่อก่อนหลวงพ่อปากแดงนี่ดังมาก นะยุคนี้ต้องให้แม่น้ำหนึ่งเขาแต่ว่าสมัยเมื่อก่อนนะเขาไปหากันก็หลวงพ่อปากแดงหลวงพ่อปากแดงเนี่ยโอ้โหเลขแม่นนะ แม่นหลายงวดนะครับแม่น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  นะพอตอนหลังมาเนี่ย นะระบบมันเปลี่ยนฮะ ระบบมันเข้ามาสู่ออนไลน์นะครับมาสู่ออนไลน์แม่น้ำหนึ่งจัดไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างตอนนี้ยังไงก็ว่าแม่น้ำหนึ่ง แต่แม่น้ำหนึ่งอาจจะแพ้แม่น้ำหนวกในอนาคตก็ได้นะเพราะแม่น้ำหนวกนี่เขาก็มาแรงนะตอนนี้แต่ว่าเขายังใบ้ไม่เข้าเท่านั้นแหละถ้าใบ้เข้าก็ไม่แน่นะ <laughs> นะพระอาจารย์ตึงวาจาสิทธิ์นะครับนะฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับท่านมีวิชานะครับพระอาจารย์ตึงฮะ นะถ้าใครมีโอกาสไปนะครับสมัยเมื่อก่อนเนี่ยสื่อรายวันก็ลงกันหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข่าวสดไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐหรือเดลินิวนะก็นำเสนอข่าวของหลวงพ่อปากแดงหมดเลยนะฮะ ไปหลวงพ่อปากแดงเราก็ต้องไปนอนโลงด้วยนะเขามีนอนโลงด้วยนะนอนโลงนอนโลงเพื่ออะไรครับเขาเรียกว่านะ เอาสิ่งไม่ดีสิ่งที่ชีวิตเก่าเนี่ยตายไปเอาชีวิตใหม่มานะเพราะบางคนเนี่ยชีวิตเก่าเนี่ยมันแย่ นะมันมีแต่เรื่องแย่ๆนะ มันไม่มีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตน่ะ ก็ให้ชีวิตเก่ามันตายไปแล้วก็ไปได้ชีวิตใหม่มาเขาก็จะมีการทำพิธีนะ ก็เกิดใหม่อะนะเอาชีวิตใหม่มาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนกับการนอนโลงการนอนโลงศพเนี่ยนะครับมีหลายวัด ที่เขาจัดอย่างเนี้ยจัดนอนโลงเนี่ย บางวัด นะครับบางวัด อย่างวัดตะเคียนเนี่ยหลวงพ่อแย้มเนี่ย หลวงปู่แย้มเนี่ยก็ทำนะครับก็มีการนอนโลงแต่นอนโลงของที่วัดเนี่ยเขาทำโลงใหญ่เลยนะทำโลงใหญ่นอนได้นอนกันเข้าลงไปนอนพร้อมกันได้เลยทำพิธีทีเดียวไอ้อย่างนี้มันก็ไม่น่ากลัว อย่างบางที่อย่างของหลวงพ่อตึงเนี่ย วัดปากแดงเนี่ยอันนี้เขาเป็นโลงเอาไปนอนในแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนแต่บางวัด มีนะครับบางวัดเขาเน้นแบบโลงที่เคยใส่ศพแล้ว นะเคยใส่ศพแล้ว นะครับที่เคยเปื้อนน้ำเหลืองแล้วอะไรแล้วเนี่ยลงไปนอน นะครับแต่อย่างนั้นก็ พา ให้กลัวหน่อยนะครับ นะพาให้กลัวหน่อย นะแต่ถ้าโลงธรรมดาทั่วไปก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็เป็นการเขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์สืบชะตาชีวิตแล้วก็นะคือ จะบอกว่าทำตายทำเป็นก็ได้ คือทำตายหมายถึงเขาก็ทำพิธีว่านะคนเก่าเนี่ยได้ตายไปแล้วนะคนใหม่เกิดขึ้นมาชีวิตใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับนะก็คล้ายๆกับการเปลี่ยนชื่อฮะ นะอย่างหลายคนเนี่ยก็ใช้วิธีการเปลี่ยนชื่อเพราะชื่อเดิมไม่ดีก็เปลี่ยนชื่อใหม่ นะชื่อใหม่ที่เป็นมงคลเพราะบางทีเนี่ยชื่อตัวเนี่ยชื่อนี่สำคัญนะฮะ ใครบอกชื่อไม่สำคัญเนี่ยชื่อเนี่ยตัวสำคัญเลยแหละ เพราะชื่อบางชื่อเนี่ยนะครับ มันไม่เข้ากับบุคลิกมันไม่เข้ากับลักษณะเพราะคนเราบางทีพอนึกชื่อปุ๊บเนี่ยมันนึกภาพเลยฮะ ว่าคนเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนี้ชื่อนี้จะต้องมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เป็นอย่างนี้มันนึกภาพออกนะฮะ นี่ถ้ามันย้อนแย้งกับตัวเองมากเนี่ยน่าชื่ออีกอย่างตัวมาอีกอย่างหนึ่งกิริยาอาการอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ใช่ตัวตนของคนนั้นนะครับ เพราะบางคนชื่อใหญ่แต่ตัวนิดเดียว นะฮะอย่างเนี้ยชื่อบางทีมันย้อนแย้งเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะไม่เข้าบุคลิกตัวเองก็ได้ฮะ นั่นเนี่ยเขาก็เลยต้องมีบางคนเขาก็ตั้งชื่อใหม่ฮะ แต่บางคนก็พยายามตั้งชื่อให้ย้อนแย้งจะได้ดีขึ้นมันก็มีฮะ คือถ้าบางคนเนี่ยดูอ่อนแอเขาก็อาจจะตั้งชื่อให้ดูเข้มแข็งมากขึ้น เพื่อเป็นการนะเป็นการไปลบสิ่งไม่ดีออกสิ่งเก่าออกอะไรประมาณนี้นั่นเนี่ยตรงนี้ก็สำคัญท่านก็ลองดูนะครับแต่ไอ้ที่ไปเปลี่ยนเนี่ย การจะเปลี่ยนชื่อเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนง่าย แต่ว่าถ้าท่านยังมีเอกสารพลุงพลังอยู่เนี่ยไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ บางคนเปลี่ยนแล้วโอ้โหวุ่นวายฮะเพราะเอกสารเนี่ยมันพลุงพลังไปหมดฮะ น่าเปลี่ยนชื่อพอเปลี่ยนตรงนี้ไอ้นี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วมันก็ยุ่งอะฮะ ถ้าท่านจะเปลี่ยนชื่อจริงๆอะนะท่านต้องไม่มีการพัวพันกับเอกสารอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแล้วท่านก็ไปเปลี่ยนไว้ก่อน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไปต้องไปแก้เอกสารนู้นเอกสารนี้มันจะยุ่งวุ่นวายไปหมดนะฮะ นั้นถ้าท่านจะเปลี่ยนท่านก็ดูไว้ก่อนว่าท่านจะเปลี่ยนยังไง นะครับซึ่งการเปลี่ยนชื่อเนี่ย ถ้าชื่อดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับต้องดูว่าใครเป็นคนตั้ง พ่อแม่ตั้งให้ นะพระตั้งให้ ถ้าเป็นมงคลอยู่แล้วก็โอเคแต่ท่านดูแล้วไม่เป็นมงคลท่านก็หาชื่อใหม่สมัยเมื่อก่อนท่านรู้ไหมมีเลขา นะพระเลขาสมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศสมัยก่อนเนี่ยนะครับ มีอยู่องค์ตั้งชื่อเก่งมากเลยเขามีชื่อเต็มไปหมดเลย นะให้ไปเลือกเอาไปขอเอาว่าจะเอาชื่ออะไรนะครับตั้งไว้เต็มไปหมดเลยนะเวลานั่นก็ไปขอนะฮะขอเปลี่ยนตั้งเป็นสิริมงคลเพราะว่าเขาจะมีเรื่องของความเป็นมงคลอยู่ในอักขระในตัวหนังสือฮะ นะตัวหนังสือพยัญชนะจะมีความเป็นสิริมงคลอยู่นะครับอันเนี้ยถ้าศึกษากันดีๆเนี่ยนะครับตรงนี้ก็สำคัญแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็เชื่อเรื่องศาสตร์แบบนี้กันเยอะนะครับศาสตร์ตัวเลขนะศาสตร์เรื่องตัวหนังสือนะครับท่านจะเห็นว่าบางคนก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ นะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เขาบอกว่าบางคนเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วดีขึ้นเลยนะเปลี่ยนปุ๊บดีขึ้นเลยนะไม่มีใครโทรหาสบายใจเพราะตอนแรกเนี่ยยังไม่เปลี่ยนโอ้โหวุ่นวายนะเจ้าหนี้โทรทั้งวันนะตอนนี้เจ้าหนี้ไม่รู้เบอร์นะไม่โทรเลยสบายใจมากขึ้นเขาบอกอย่างนั้นนะไอ้นี่ไม่ใช่นะไอ้แบบนี้มันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นนะ <laughs> ไอ้นี่มันคนละเรื่องนะครับนะบางคนอย่างนี้บอกเปลี่ยนโอ้ยผมดีใจมากผมเปลี่ยนเบอร์แล้วโอ้โหสบายใจเลย ไม่มีใครโทรเลยสบายนะคือนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเจ้าหนี้นะมาโทรทวงหนี้ นะ ก็เดี๋ยวนี้เขามีก็เปลี่ยนเลขนะดูนะเรื่องชื่อเรื่องเลขอะไร